อีกหนึ่งคนค่ะ คุณแทคภรัณยูก็โพสต์หลังจากที่ฟังสรุปคดีคุณแตงโมนะคะ ก็ติดแฮชแท็กตายจ่ายจบนะคะ หลังจากที่คุณตำรวจเนี่ยออกมาแถลงข่าวคุณแท็คภรัณยูก็ไม่นิ่งนอนใจ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนแหละที่โพสต์ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้วนะคะ เพราะว่าก็ได้ร่วมงานกับคุณแตงโมมาโดยตลอดเนาะออกมาโพสต์ภาพสีดำค่ะนะคะ แล้วก็เขียนว่ามันจบนานแล้วที่จริงไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้หรอก พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ ติดแฮชแท็กจ่ายตายจ่ายจบ ไว้ด้วยว่าจบข่าวแยกแฮชแท็กก็เท่านี้ล่ะ สวัสดีวันอังคารตายจ่ายจบ นะ ก็คือเหมือนที่พี่เอบอกแหละว่าเอามันจบตั้งแต่วันแรกเพราะว่าคุณตำรวจพูดมาเหมือนที่เราพูดกันตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วว่า
เออ
มันคงเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเนาะเช่น จุกพูดไม่ออกเลย สงสารแตงโมพอฟังวันนี้ ใช่ค่ะจบแล้ว สงสารคนตาย จริงค่ะเฮียเสียใจ จบข่าวจบแล้วเหรอคะ ฟังไม่จบรู้สึกแย่ รับไม่ได้เงินชนะทุกสิ่งจริง ๆ ขอให้เวรกรรมทำหน้าที่อย่างเร็ววัน จริงครับไม่ต้องแถลงก็รู้จะออกมาแบบนี้ จุกจบแยก แถลงสรุปสำนวนยังไงไม่มีอะไรชัดเจน จริงค่ะ ว่าแล้วต้องแบบนี้เงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตคนดีๆ บรรทัดฐานประเทศไทยนะ เวรกรรมอย่างเดียวเลย จริงพี่แท็กจุกทุกอย่างน่าเกลียดมากนะคะ
อืม
ก็จะเป็นกรณีนี้แต่ว่า จริง ๆ ข่าวแตงโมอ่ะไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทยนะ
โอ้ยต่างประเทศให้ความสนใจเยอะมากค่ะ
ต่างประเทศก็มีการเล่นข่าวนี้เหมือนกันนะคะ หลาย ๆ คนก็ติดตามต่างประเทศว่าเขาจะรายงานข่าวอะไรยังไง บางคนก็เมนว่าอุ๊ยอายต่างชาติอะไรเงี้ย
นั่นแหละเอาล่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะอย่างที่บอกไปมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองเดี๋ยวรออัยการท่านจะว่ายังไงกันต่อไปก็รอรุ้นกันต่อนะแล้วก็เอาใจช่วยด้วยค่ะ